สวัสดีครับคุยลุยเดี่ยววันนี้นะครับ ก็มาอยู่ในพื้นที่ วังบูรพาครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันที่พาหุรัตน์ครับเป็นพื้นที่ ที่คน เร่ร่อนนะครับ ผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะคนไร้บ้านผู้ป่วยข้างถนน หนีร้อนจากสนามหลวงหนีร้อนจาก คลองหลอดมาพึ่งเย็นที่นี่ครับ ก็หวังว่าที่นี่ยังจะเป็นที่พักให้เขาได้พึ่งเย็นไปอีกสักระยะหนึ่งครับเพราะเรายังไม่มั่นใจว่านโยบาย ใหม่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่กำลังจะเข้ารับตำแหน่งในไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ ว่า เขาจะเป็นยังไงครับในการดูแลคนยากไร้คนที่อยู่ข้างถนนคนที่อยู่ในที่สาธารณะ เพราะว่าช่วงที่เขาหาเสียงอยู่ก็ไม่ปรากฏนโยบายเหล่านี้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ มันไม่มีความชัดเจนใดๆเลยครับ ก็ คนกรุงเทพตัดสินใจแล้วนะครับ เราก็คงจะต้องยอมรับสภาพกันว่า ต่อไปนี้คนกรุงเทพเขามองเพื่อนเขาที่เป็นพลเมืองที่อยู่ในกรุงเทพมหานครอย่างไร เพราะการสะท้อนจากการเลือกพ่อเมืองคนนี้ครับ เป็นภาพสะท้อนของเมืองชัดเจนครับว่าณวันนี้คนกรุงเทพมองเห็นคนที่อยู่ ต่ำต้อยกว่าตัวเองมากน้อยแค่ไหน วันนี้คุยลุยเดี่ยวจะพาไปดูบรรยากาศ พาไปดู ชีวิตความเป็นอยู่ พาไปเยี่ยมครับ เรามีข้าวของมาเยี่ยมกันตามสมควรครับ แล้ววันนี้คงจะมีหลาย ๆ คนครับที่ได้เข้ามาเยี่ยมเข้ามาพบปะพูดคุยกันบรรยากาศ เป็นของสดๆของจริง ๆ ครับ คนไหนหลับเราก็ต้องดูเขาอาจจะต้องปล่อยให้เขานอนไปนะ เพราะเวลานอนเป็นเวลาที่มนุษย์มีความสุขที่สุด เราอาจจะเอาของวางไว้ให้เขาข้างๆตัวเขานะครับ แล้วก็ เรายังกลับมาหาเขาอยู่ได้เรื่อยๆครับ เรายังยืนยันครับว่าเราจะเป็นภาพสะท้อน ของคนที่เป็น พลเมืองร่วมกับพวกเรา เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้าง ตามมาเลยครับ
นม ยากันยุง ใช้ค่ะ อ้าวแปดของด้วย
สวัสดีครับ
อ่า โอ้โหมาเมื่อไหร่อะเนี่ย
เพิ่งมาถึงนี่แหละ
อ๋อแล้ว
สมัยก่อนนอนตรงเนี้ยโดนปาน้ำบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่ปาไม่ปาปี54โดนปาน้ำบ่อย ปี54แล้วก็ปีพวกเด็กแม็ก ก็มีคนจ้างมา ปาน้ำปาเยี่ยวปาขี้ปาขยะเน่าๆบางทีก็ปาขวด
ทางไม่มีความหมาย เราจะเดินไปไหน เราอยู่ที่ไหน หันหลังกลับไปมองไม่เห็นที่ที่เคยเริ่มอาทิตย์ก็มาสลัว เดินเดินต่อไปทำให้ใจฉันมันเริ่มกลัวเดินต่อไปต่อไป เมื่อไรนะ ชีวิตไม่ต้องเริ่มใหม่ ไม่ขอค้นหาความหมายขอเพียงไม่โชคร้ายกับทางที่เลือกเดิน วันพรุ่งนี้ ชีวิตคงไม่ยากเกิน แม้ว่าต้องเผชิญฉันจะไม่หยุดเดินฉันจะไปต่อ
นี่เราคงมาแจกข้าวแล้วไป เจอเลย ปัจจัยของเรา
ในช่วงนี้นะครับก็มีงานวัดอีกงานหนึ่งครับที่เป็นงาน ประจำของเกาะรัตนโกสินทร์นะครับนอกจากงานภูเขาทอง ในช่วงของลอยกระทงนะครับก็จะมีงานเฉลิมฉลองหลวงพ่อโตพระยืนที่ สูงที่สุดและอยู่กลางแจ้งแห่งเดียวในกรุงเทพมหานครนะครับที่วัดอินทารามครับก็บรรยากาศก็จะมีทั้งคนขอทานนะครับแล้วก็ เด็ดกว่านั้นครับมี นวัตกรรมความบันเทิงครับหนังกลางแปลงที่ผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะไปนอนดูกันเต็มไปหมดเลยครับนี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งครับที่อยากให้เห็นนะครับ
ชีวิตไม่ต้องเริ่มใหม่ ไม่ขอค้นหาความหมายขอเพียงไม่โชคร้ายกับทางที่เลือกเดิน วันพรุ่งนี้ ชีวิตคงไม่ยากเกิน แม้ว่าต้องเผชิญฉันจะไม่หยุดเดินฉันจะไปต่อ
ก็ เป็นไงครับบรรยากาศการที่เราได้เยี่ยมนะครับเอาข้าวของไปแจกนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับ เพื่อนๆเรานะครับในถนนพาหุรัตน์นะครับก็เนี่ยครับเป็นบรรยากาศเป็นชีวิตความเป็นอยู่ของเขาจริงๆครับ ที่เราอยู่กันด้วยความเคารพแล้วก็อยู่กันด้วยความเกื้อกูลกันนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศดีๆครับที่หลายคนหลายฝ่ายมาช่วยกันนะครับให้โอกาสในการแบ่งปันให้โอกาสในการเรียนรู้ครับเพราะว่าการทำงานกับผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะคนเร่ร่อนคนข้างถนนเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นการลงมาเรียนรู้ชีวิตและจิตใจของตัวเองว่าเห็นเพื่อนพลเมืองมากแค่ไหนการช่วยเหลือนั้นอยากจะให้มองเป็นผลพลอยได้ครับเพราะสุดท้ายเมื่อมนุษย์ทุกคนเข้มแข็งมนุษย์ทุกคนรู้ทางออกของปัญหาแล้วเขาจะสามารถยืนหยัดและแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับเรื่องดีๆอย่างนี้ครับผมเชื่อว่าคนในสังคมหลายๆคนยังอยากที่จะมามีส่วนร่วมอยากที่จะเข้ามาเรียนรู้อยากที่จะเข้ามาเป็นอาสาสมัครนะครับก็ลองดูครับรูปแบบต่างๆเหล่านี้ครับเป็นชีวิตเป็นของจริงครับที่อยากจะให้ พวกเราได้เรียนรู้กันครับแล้วก็ไม่อยากจะให้ใครดูแคลนใครเมื่อใดก็ตามที่เราก้าวเดินไปด้วยกันก้าวเดินและจับมือไปด้วยกันในฐานะที่เป็นเพื่อนกัน เราจะมีคนร่วมทางที่ดีครับแต่เมื่อใดก็ตามเราวิ่งล้ำหน้าคนอื่นไปมากๆเราก็ต้องเหลียวกลับมามองครับเพราะว่ามันไม่มีใครวิ่งคู่ไปกับเราชีวิตการทำงานกับคนในที่สาธารณะ เป็นการทำงานกับเพื่อนเป็นการทำงานเพื่อเพื่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับกับคุยลุยเดี่ยวครับวันนี้สวัสดีครับ